เรียนเชิญทั้งสองท่านคู่บุญคู่บารมีนะครับ น้องพีทกับน้องแก้มบุ๋มถวายเครื่องราชสักการะพร้อมกันนะครับ ทั้งสองท่าน ถวายเครื่องราชสักการะพร้อมกันณบัดนี้ ครับจากนั้นผมจะ มีคำบอกนะครับ ก่อนที่ประธานในพิธีจะได้ประกาศ ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทั้งหมด ตรง ครับ เฮ้ยนี่ เอามาตั้งใคร เออ ให้เป็นมืออาชีพไอ้เหี้ย ให้ประสานด้วย ครับจากนั้นคุณกันตพรหานพานิชน้องพีท จะได้ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสประกาศความจงรักภักดีณบัดนี้
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในศุภวาระแห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา
นั่นเราจะไปบอกให้ เจ้าเจ้ากระหม่อม สั่งซะนะเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
โง่แต่หา
ที่เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง
สั่งอีกสิมันพิธีไม่ครบ
ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า นายกันตพรหาญพาณิชย์ กรรมการบริหารและประธานบริหารฝ่ายการตลาด บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะ ข้าราชการ ศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดง พ่อค้า และประชาชนที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะ เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎร ให้มีความสุขสวัสดิ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อย่างพอเพียงและยั่งยืน ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์พระราชาแห่งสมเด็จพระบรมนกชนาถ ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ก่อให้เกิดโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ ที่ยังประโยชน์อเนกอนันต์แก่ปวงประชาและสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง แก่ประเทศชาติ ทั้งยังพระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือแก่ประชาชนที่ประสบทุกข์ภัย ให้สามารถผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ พระเมตตาอาทรของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เปรียบเสมือนแสงประทีปที่ส่องสว่าง และให้ความอบอุ่นกลางดวงใจของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสงฆ์นิกร ในสุภวาระดิถีอันเป็นมหามงคลนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันมีคณะสงฆ์วัดคันธาราม คณะข้าราชการ ศิลปิน ดารา นักร้อง นักแสดง พ่อค้า ประชาชน และสาธุชนทุกหมู่เหล่า ต่างมีกุศลสมานฉันท์พร้อมใจกันจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทจำนวน เจ็ดสิบสี่ รูป จัดถวายเทียนพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดบันดาลดลถวายพระพรชัยยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์ สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญ ล่มฉัตรปกเกล้าเหล่าพสกนิกร ตราบจิรัฐิติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ทั้งหมดตรง ขอพระองค์ทรงพระเจริญอยู่ยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญตลอดกาลตลอดไปใช่ ใช่ ใช่ พักเชิญนั่งครับ ขอท่านสังเกตนะครับ ในงานอื่นๆจะมีเพลงสรรเสริญพระบารมีจบเดียวแต่วันนี้สองจบ สะท้อนให้เห็นว่าพวกเราจงรักภักดีเทิดไท้เดชะพระบารมีปกเกล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปแน่วแน่มั่นคงยั่งยืนตลอดกาลและตลอดไปสองจบ สุดยอดแล้วนะครับ จากนี้ไปอนุสารอาจารย์จะ นำเราเข้าพิธีสมาทานศีลครับ
ลำดับต่อไป เรียนเชิญทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระ อาราธนาศีลสมาทานศีลพร้อมกันตามลำดับครับ อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อศีลด้วย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พนมมือทุกคนเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พวกเรา ขอประกาศเพื่ออนุโมทนาสาธุการขอบุญญาบารมีทั้งหลายทั้งมวลนี้จงบังเกิดมีแต่เจ้าภาพทุกท่านให้ทุกท่านเจริญชีพเจริญกายในชีวิตให้ทุกท่านเจริญธุรกิจรุ่งเรืองเฟื่องสดใส ให้ทุกท่านเจริญสุขพ้นโศกพ้นโรคภัยให้ทุกท่านเจริญชัยเป็นมหาเศรษฐีบัดนี้เถิด ครับจากนั้นจะเป็นพิธีมอบพระไตรธงชัยแห่งพระอรหันต์นะครับ เรียนเชิญคณะศรัทธาคณะเจ้าภาพ นะครับ ทุกท่านเลยนะครับ เรียนเชิญครับขณะนี้ท่านอาจารย์พระมหาบัณฑิตญาณเมธี นะครับ พร้อมทั้งท่านพระครูสังฆรักษ์กฤษนิธิทัศน์กิติโสภณเมธี นะครับพระอาจารย์ผู้กำกับดูแลในส่วนนี้ นะครับ ด้านหน้า นาคที่จะอุปสมบทเป็นพระ มีน้องพีทน้องแก้มบุ๋มมีบิดรมารดาของแก้มบุ๋ม
นะ ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรนะ ก่อนที่เราจะมอบผ้าไตร อาตมาภาพอยากจะบอกให้ญาติโยมทุกท่าน ว่า เรายกบาตรกับผ้าไตรขึ้น อธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดของตนเอง ใครที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วก็เอ่ยชื่อเก่าก่อนแล้วตามชื่อปัจจุบัน อธิษฐานขอพร ซึ่งวันนี้เรา มีบุญมากๆที่เราได้มาเป็นเจ้าภาพบวชพระบวชเณรในวันนี้ เราปรารถนาสิ่งใดอยากได้สิ่งใดก็ให้พวกเราอธิษฐานเอา เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วเราก็ มอบให้กับนาค พวกเรายกขึ้นเลยอธิษฐานยกบาตรกับผ้าไตร ใครที่ไม่สบายป่วย ให้ให้อธิษฐานฝากบุญนี้ อธิษฐานเลยนะ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วก็มอบให้กับนาคได้เลย ไม่มีตัวไหมไม่มีตัว อ่ะ อ่ะมอบเลยอ่ะเสร็จเรียบร้อย กราบไหม อ่ะอ่ะนาคกราบอ่ะพี่
หนึ่งครั้ง โดยไม่แบมือนะอย่างที่เราได้ซักซ้อมกัน เรียบร้อยเชิญท่านเจ้าภาพ ถือผ้าไตร ยกผ้าไตรขึ้น ยกผ้าไตรขึ้นทั้งสองแถวและ มอบให้แก่พระนาคสาธุ เชิญโยมได้กลับเข้าที่นั่งได้ พร้อมกันท่านเจ้าภาพยกบาทและผ้าไตรขึ้นอธิษฐาน พระนาคพนมมือ รับค้างไว้ เจริญพรเชิญท่านเจ้าภาพมอบบาทและผ้าไตรให้กับพระนาคทั้งหมดเลยสาธุ พระนาคพนมมือนั่งคุกเข่า เราจะกราบโดยไม่แบมือ แก่ท่านเจ้าภาพพร้อมกันกราบ เชิญท่านเจ้าภาพประคองผ้าไตร เฉพาะผ้าไตรนะ แล้วมอบให้แก่พระนาค สาธุเอาเรียบร้อยมะ
ธัมมะ
วินะเย
วินะเย
ปัปพัชชัง
ปัพพัชชัง
ละภัยยังอุปสัมปทัง
ละ